เนี่ยลักษณะของการรั่ว
พ่อบ้านแม่บ้านทำกับข้าวประจำเนี่ยครับผมแล้วก็สามารถใช้เตาแก๊สได้อย่างสบายใจนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมสำหรับการติดตั้งเตาแก๊ส1ชุดนะครับ สิ่งที่เราต้องดูก็คือมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าตรามอก.นั่นเองนะครับผมเราถึงจะมั่นใจว่าเราใช้แล้วมันจะปลอดภัยจริง ๆ แต่ว่ามีอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะครับผมทั้งที่มันเป็นส่วนสำคัญในระบบของแก๊สเลย ก็คือสายแก๊สนั่นเอง ผมเห็นทุกบ้านเลย แค่มันเขียนว่าเป็นสายแก๊สเนี่ยคนก็ใช้กันแล้วนะครับ ไปดูสายแก๊สที่บ้านของท่านได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายแบบที่เป็นใสๆนะครับ ท่านจะไม่เห็นตามอก.ติดอยู่ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำออกมาสำหรับการส่งแก๊สโดยเฉพาะ มันก็คือสาย PVC เหมือนสายยางธรรมดานี่แหละครับผมแต่นี่ที่บ้านผมก็เป็นเหมือนกัน ผมเลยไปดูว่าสายแก๊สเนี่ยมันมีสายที่เป็นมาตรฐานหรือเปล่า ตามร้านอาหารหรือว่าตามโรงแรมที่ได้มาตรฐาน เขาก็จะใช้สายแก๊สที่มีมาตรฐานมอก.อย่างเช่นสายนี้เป็นต้นนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตว่ามีตามาตรฐานมอก.อยู่ แล้วก็จะมีตัวเลขแสดงมาตรฐานอยู่ตรงนี้ ซึ่งสายนี้ก็ทำเอาไว้สำหรับการส่งแก๊ส LPG โดยเฉพาะ ก็คือแก๊สหุงต้มในครัวเรือนนี่แหละ สายแก๊สที่เป็นมาตรฐานแบบนี้ กับสายธรรมดาที่เราใช้กันเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับผม ก่อนถอดแล้วก็ปิดหัวแก๊สให้เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่าสายแก๊สของเราเนี่ยเราซื้ออย่างดีเลยนะครับ มี 5 ดาวด้วย แต่ว่าไม่มีมอก.นะครับ สายแก๊สนี่ผมก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับผม จะสังเกตว่านี่มันโดนเข็มขัดรัดแล้วมันก็รู้สึกว่ากำลังจะปริแล้วนะครับ แสดงว่ามันเกิดการยุบตัวเข้าไปด้วยนะครับผมนี่ครับมันรัดซะขนาดนี้เลย สายเดิมก็จะสังเกตว่ามันคล้ายๆมี 3 ชั้นเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นสายนี้มันก็คือสาย PVC รดน้ำทั่วไปนั่นแหละครับผม แต่ว่าทำให้หนาขึ้นแล้วก็เสริมความแข็งแรงแค่นั้นเอง โดนแดดบ่อยๆ โดนความร้อนบ่อยๆเนี่ยสายอย่างนี้มันจะไม่ทนนะครับผม ใช้ไปนานๆมันอาจจะเกิดการรั่วได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะแข็งมากๆเลย พอมันแข็งเนี่ยมันก็จะหลุดจากหัวแก๊สได้ง่ายนะครับ คราวนี้เรามาดูสายสีส้มกันนะครับผม สายแก๊สนี้ก็ยี่ห้อ NCR นะครับก็จะเป็นเจ้าเดียวที่ได้มาตรฐานมอก.สำหรับสายแก๊สนะครับผม ข้างในก็จะมี 3 ชั้นนะครับ ชั้นข้างในก็จะเป็นยางสังเคราะห์ที่สำหรับแก๊ส LPG โดยเฉพาะนะครับผม แล้วก็จะมีเสริมด้วยด้ายใยสังเคราะห์ทนต่อการหักงอ แล้วก็ชั้นนอกเนี่ยก็จะเป็นวัสดุหุ้มเพื่อป้องกันต่อสภาพอากาศนะครับผม ก็จะทนแดดทนความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเดินสายออกมาข้างนอกเนี่ยโดนแดด สายพวกนี้ก็จะทนกว่าสาย PVC ปกตินะครับผม จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือมันทนแรงดันปกติอยู่ที่ 20 บาร์ แต่ว่าสายเนี่ยสามารถทนได้ถึง 60 บาร์เลยนะครับผม เรียกว่าทนแรงดันกว่าปกติ 3 เท่าได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเผาสายแก๊สให้ดูนะครับสำหรับคุณหนูๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับผม จะเห็นว่าสาย PVC มันเกิดการละลายเข้าไปข้างในเลย สำหรับมาตรฐานมอก.ของสายแก๊สมีอะไรบ้างนะครับก็คือสายนี้ออกแบบมาสำหรับส่งผ่านก๊าซหุงต้มโดยเฉพาะทนต่อสภาพอากาศและความร้อนบวก 60 องศาเซลเซียสไปถึงลบ 40 องศาเซลเซียสเลยนะครับท่อยางไม่ติดไฟและลุกไหม้จนลามเปลวไฟสามารถดับลงได้ภายใน 45 วินาที สามารถโค้งงอได้ 10 เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน สามารถทนแรงดันได้ถึง 3 เท่าของแรงดันใช้งานปกติ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับบ้านทั่วไปไปถึงครัวในโรงแรมในร้านอาหารใหญ่ๆได้เลยนะครับผม สิ่งที่โดนเผาก็คือตรงเปลือกนอกนะครับจะสังเกตว่ามันจะไม่ลามไปถึงจุดอื่นมันก็จะไหม้ตรงแค่จุดที่โดนเผาแค่นั้นเอง แล้วก็สังเกตว่าข้างในเนี่ยมันยังไม่เห็นการละลายนะครับผมมันก็จะแตกต่างจากอันนี้ที่มันมีการละลายออกมานะครับผม ความปลอดภัยอีกจุดหนึ่งของบ้านนี้นะครับก็คือการตั้งถังแก๊สให้ห่างจากเตาไฟพยายามที่จะตั้งถังแก๊สออกมานอกบ้านนะครับผมก็สั่งสายมา10 เมตรเลยเอาไว้ต่อมานอกบ้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะต่อจากถังแก๊สชั้นล่างแล้วก็ขึ้นไปบนชั้น2ระหว่างทางผมก็ติดคลิปก้ามปูเข้าไปนะครับ แล้วก็จะสอดทะลุมุ้งลวดเข้าไปตรงนู้น โอเค แล้วเราก็ไปปิดรูโดยใช้เทปอลูมิเนียม สำหรับบางบ้านที่วางถังแก๊สเอาไว้อย่างนี้นะครับผมก็จะไปซื้อเป็นแบบชุดของมันเลยนะครับผมแล้วก็กล่องนี้ก็จะมีขายแบบเมตรครึ่งกับ2เมตรนะครับข้างในก็จะมีสายแก๊ส แล้วก็ตัวแคมป์2ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสายแก๊สตรงนี้ด้วย นี่คือท่อแก๊สที่ถอดออกมานะครับมันก็คล้ายๆเป็น3ชั้นเหมือนกันแต่จะเห็นว่าความหนาเนี่ยแตกต่างจากที่อีกบ้านหนึ่งผมเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ทำในมาตรฐานเดียวกัน
ถ้าเราต่อเสร็จแล้วก่อนการใช้งาน เราควรเทสว่ามันมีแก๊สรั่วไหมเปิดถังแก๊สเสร็จเอาผ้าหรืออะไรที่ชุบแฟบมาปิดแล้วตรงนี้ไม่ได้เป่าฟองอะไรออกมาก็แสดงว่าตรงนี้ไม่รั่วจุดนี้ไม่รั่วแล้วก็มาจุดต่อไป
อันนี้ทดสอบการรั่วให้ดูถ้าเกิดว่าเราเปิดแก๊ส
เนี่ยลักษณะของการรั่ว
เราจะเห็นเป็นฟองอย่างนี้ออกมา คราวนี้เมื่อเราเปิดแก๊สที่ถังด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดู โอเค ตอนนี้แก๊สก็ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามช่อง Daddy Tip อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรเป็นประโยชน์มาแนะนำเพื่อนๆอีก อย่าลืมติดตามนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ